โอ้ยนี่ไง
เอ้ยน่ารักอ่ะ
โผล่หน้ามาเลย
จ๊ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมรังนกของเรากันนะคะเริ่มที่รังแรกก่อนอ่ะพ่อไปรังที่ห้าเพราะว่าไกลสุดแล้ว
หลังนี้หลังที่ห้า
ก่อนเราเข้าบ้านเขาเราก็ต้อง
เราต้องเคาะก่อนนะ
เคาะก่อนให้เขารู้ตัวว่าบางทีมีพ่อแม่เขาอยู่เขาจะได้รู้ว่าเออเรามาเราจะเปิดรังนะเขาจะได้เตรียมตัว
พ่อแม่ พ่อแม่เขาจะได้ไม่ตกใจ
ไม่ตกใจ
เพราะว่าถ้ามีลูกเล็กๆบางทีเขาตกใจเขาดีดตัวหนี เล็บเขาจะไปโดนลูกนก
อันนี้เราเคาะแล้วนะก๊อกก๊อกก๊อก
เกิดการบาดเจ็บได้
จ๊ะเอ
ลองดูสิโอ
๋รังนี้มีตัวไหนมั่งไหนดูสิลูก
้ ว้าวนี่มี
เห็นไหม
โตแล้วใกล้จะลงรังแล้ว
อันนี้อันนี้ประมาณ มีสองตัวใช่ไหมรังเนี้ย
อันนี้ประมาณเดือน
ไม่ต้องหนีค่ะลูก
กว่าๆแล้ว
อันนี้มีสองตัว ใกล้จะลงรังแล้วนะเด็กๆ
เห็นไหม เดือนกว่าๆแล้ว
ใกล้จะลงรังแล้วอ่ะบ๊ายบายปิดก่อนครับ
ไป
ปึ๊บหมายเลขอะไรเนี่ย
หมายเลขสี่
จ๊ะเอ๋หมายเลขสี่มีกี่ตัว
ไม่มี <laughs>
อันนี้เป็นรังที่สาม
อ่าหลังที่สามแล้วดูสิ
ก่อนเข้าบ้านเราก็ต้องเคาะก่อนนะ
เราต้องเคาะก่อนเหมือนเดิม
ป๊อกป๊อกป๊อก อยู่ไหมพ่อแม่ไม่อยู่แล้ว
ปึ๊บ
มีไหมเนี่ย
หลังนี้มีไหม โอ้
ว่าย
มีกี่ตัวแล้ว
มีกี่ตัวแล้ว
สองตัวโอ้โหอย่าเพิ่งฟัก
จ๊ะเอ๋เด็กๆหิวแล้วใช่ไหม
เล็ก
หิวแล้วใช่ไหมลูก
ๆว้าวกระตุกกระติกกระตุกกระติก
ตุ๊กตา มีสองตัว
อืม มีสองตัวโอ้ หิวหิว
เอาไป รังหมายเลขสอง
เปล่ารังหมายเลขสอง
เพราะ ดูซิรังนี้จะมีกี่ตัว จ๊ะเอ๋ ว้า
ว้าว ดูสิ โอ้หนึ่งสองสามสี่ตัว
สี่ตัวเลยเหรอ
สี่ตัวอืม ดูสินะ
โตเร็วๆนะเด็กๆของเรา
อ่า ไป ปึ๊บเห็นไหม
รังนี้มีไข่แปดฟองใช่ไหม
อ่าเห็นไหมแม่
อ่ะเห็นไหมพ่อแม่เขาออกไปแล้วเห็นไหมคะ
เขาออกไปแล้ว
ที่พอเราเคาะปุ๊บเขาก็จะรู้แล้วแล้วเขาก็บินออกไปเพราะว่าลูกเขาเยอะรังเนี้ย เขาจะดูแลลูกเขาดีมากรังเนี้ยเป็นรังที่ รังแรกที่แบบ พร้อมทุกอย่างพ่อแม่
อืม หลังนี้อยู่กับเรามานาน
นานมาก
พ่อแม่เขาโอ้โห
แถม เลี้ยงเก่ง
เลี้ยงเก่ง
ไม่เคยทิ้งลูกลูกไม่เคยตายด้วย ลูกลงรังไปแล้วยังไปตามป้อนเลย
อ๋อ
ยอด
นี่เริ่มโตแล้ว
กี่ตัว
ห้าละมั้งไหนดูสิ หนึ่งสองโอ้เขาขุดกันอยู่นู่นห้าตัว อ้าวต่อไป
รังนี้รังที่เท่าไหร่คะ
รังหมายเลขเก้า
เคาะก่อน อยู่ไหมพ่อแม่อยู่ไหม
ดูสิ
พ่อแม่ไม่อยู่ไปแล้ว มีปะเนี่ยว้าย
ว้ายอ้าว
ออกมาแล้วพ่อแม่
ไม่ใช่
ลูกเหรอ
ลูกนก
เฮ้ย
แต่อันนี้โตแล้ว
ลงรังใช่ป่ะ
ใช่ อ่าจะออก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 
โอ้ยนี่ไงจะออกมาอีกตัวแล้วเว้ย จะเอ
ดูสิ โอ
ไม่ต้อ้งกลัวลูกอยู่อุ้ยลงรังแล้วอ่ะ
ย ลงรังแล้วมีไข่ใหม่แล้ว
โอ้โหพ่อแม่ก็มีไข่ใหม่ด้วย
อุ้ยเขาไข่ใหม่แล้วครับดูสิ ไข่มาสองใบแล้วลูกนกยังไม่ออกเลยเห็นไหม
เก่งจริงๆลูก
ไปไปเราปล่อย ให้แม่นกเข้ามากกไข่ต่อดิ หมายเลขหก
ก๊อกก๊อกก๊อก ตาเอ๋ ป้ายพ่อแม่อยู่
ว้าวไปพอนก รังนี้เขาเป็นไงมั่งดูสิ
ไหนอะ ทำไมมีแต่ฝักข้าวโพดโอ้ลูกเล็กอยู่เลย
เอ๊ะมีแต่ฝักกระโพดมองไม่เห็น โอ้มีไข่มีไข่
มีไข่อะ มีลูกเล็กอยู่ด้วยนี่
ไม่มีมีแต่ไข่ รังหมายเลขแปด โอ้ยนี่
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ไง โผล่หน้ามาเลยดูสิ
ตะเอ๋ ตัวเล็ก
นั่นแน่
ตัวเล็ก
มีกี่ตัวเอ่ยดูสิ
กี่ตัวลูกโอ้ยหน้าแบวมาก
หน้าเต็มจอเลย
หน้าหนูเต็มจอเลย มีตัวเดียวปะเนี่ย ไหนเอามือลูบหัวสิ
จะมีสองตัวนะรังนี้
ปิดก่อนหน้า
เจ็ด ปึ๊บ
มีไหม
ว้าโชว์หน้าแย่ว
ใหญ่โตยัง
เห็นไหม โตแล้ว กี่ตัวเนี่ยสี่
<laughs> ชูหน้ากันสลอนเลยเด็กๆให้เขาชูหน้า
สี่ตัวดูสิ เห็นไหม
<laughs>
หนึ่งสอง สาม สี่ สี่หรือห้าเอ่ยมองไม่เห็น ไม่เป็นไร
ประมาณนี้คร่าวๆ
ประมาณนี้ไป
ดูขาด้วยเนอะ
ต่อไปหลังสุดท้าย
ในสุดเนี่ยนะ
ใช่
ก๊อกก๊อกก๊อกมีไหมลูกโอ้ยอยากดูรังนี้อ่ะ ถ้าจะไม่มี มีเหรอ
นี่ไง
กี่ตัว ว้า
กี่ตัวแล้วเอ่ย
ยตาเอ๋ อยู่มุมเลยรังนี้มุมเลยอ่ะ
ยังมีตัวอยู่ใช่ไหม
มีไข่ด้วยอ่ะ
อืม
ไข่ยังไม่ฟักยังฟักไม่หมดเลย
ยังฟักไม่หมดยังฟักไม่หมด
เด็กๆหนาวไหมลูก เอ๊ะ อ่าโอเคโตเร็วๆนะ
สิบตกลงสิบรังเรามีลูกนก ถึงเก้ารังเลยนะ
ยังไม่มีแค่รังเดียว
ไม่มีแค่รังเดียว
นี่แหละ นี่อ่ะข้อเสียของกรงเนี้ยนะคะ คืออะไร เตี้ยไป
เตี้ยไปโอ้โห
เราสร้างเตี้ยไปเนี่ย ตอนนี้คนถ่ายวีโอคือพ่อเราเนี่ย
เราต้องย่อ
เมื่อยขาเมื่อยหลังมากเนี่ยพอต้องย่อเข้ามาแล้วมันลำบาก ตอนสร้างไม่ได้คิดไง เพราะว่าคิดว่าจะดูเล่นไม่ได้คิดว่าจะขนาดนี้ แต่ก็ต้องทนไปพ่อ
อืมแต่มันก็มีข้อดีนะ
ไป เออ ข้อดีของเรากรงเราทำไมนะ
ทำไมดูสิ
เราโรยด้วยทรายใช่ไหม
มีทราย
พื้นทรายเนี่ย เพราะว่า พื้นทรายเนี่ยมันมันข้อดีของมันคือกันความชื้น ถ้าสมมุติฝนตกหรือสาดมาเนี่ย ถ้าเป็นพื้นทรายมันมันจะระเหยมันจะแห้งเร็วอะ่ะ นกก็จะไม่ไม่ค่อยจะป่วย แล้วทรายเล็กๆกรวดเล็ก
อืม
ๆ เนี่ย มันก็จะทำประโยชน์คือมันช่วยระบบย่อยของ นก ใช่ปะ
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมาเดินเล่นที่พื้นทรายนี่แหละ หาจิกกินนู่นกินนี่ไปเรื่อย อ่ะบายแค่นี้นะคะ
ไป
วันนี้ขอให้สนุกในการรับชมนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านเราด้วยนะคะ ขอบคุณครับ